ว้าวเช้านี้พามาดูต้นวาสนา ที่ ตัดแต่ง นะ ได้ประมาณสัก2 เดือนแล้ว ดูแตก ยอดใหม่สวยงามมากๆเลย ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่มีอายุแบบ เยอะมากๆนะเป็น10 กว่าปีขึ้นไปฮะ รอยตัด ทอนไม่รู้ว่ากี่ครั้ง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวัน สุดสัปดาห์วันนี้วันพฤหัสสุดสัปดาห์เพราะว่า วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุด นี่ จิบกาแฟมาชม ต้นวาสนานะ ต้นนี้ อายุนี่หลายปี เดิมต้นจะสูงมากๆเลยเป็น10 กว่าเมตรเพราะว่าปล่อย ทิ้งไว้นานสูง เขาก็เลยตัดทอนนะ พอตัดทอนก็จะ สั้นลงเรื่อยๆนะแล้วก็จะแตกหน่อแตกกิ่งออกเยอะนะ พอแตกใหม่แทนที่มันจะเป็นต้นชะลูดมันกลับเป็นพุ่มเพราะว่ามันมีหลายกิ่งหลายก้าน ต้นก็จะไม่ยืดยาวนะ เนี่ย พอมันเป็นพุ่มเงี้ยมันก็ การที่มันจะเลี้ยงลำต้นให้สูงชะลูดเนี่ยมันก็จะลดลง เพราะต้องแบ่งไปเลี้ยง กิ่งหลายๆกิ่ง แต่ว่ามันก็สวยงาม ดู มันใครที่มีปัญหาเรื่อง ต้นวาสนามันสูงชะลูดไม่สวยนะ อยากจะตัดให้เป็นพุ่มก็สามารถที่จะตัดได้นะ ยิ่งตัดก็ยิ่ง แตกกิ่งเยอะนะเนี่ยฮะ อันนี้โดนตัดไปหลายเที่ยวแล้วนะ นะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลย นะเดี๋ยวพาดู ข้างล่างว่ามันใหญ่ขนาดไหน โคนต้นเขา แรกๆก็ เลี้ยงใส่กระถางฮะนี่รอยกระถาง เลี้ยงไปเลี้ยงมา มันไม่ไหวก็เอามาลงดินพอลงดินปุ๊บรากยึดลงข้างล่างเนี่ย หาอาหารได้ดีขึ้น ต้นก็เลยสูงใหญ่ สูงใหญ่ขึ้นไปเป็น10 เมตรนะ ก็เลยมีการตัดทอนเรื่อยๆฮะเนี่ยรอยตัด พอตัดมันก็จะแตก กิ่งออกมาแบบนี้ ถ้าไม่มีขบวนการจัดการนะ มันก็จะ บอกว่า หน่อมันเยอะ ก้านมันเยอะกิ่งมันเยอะ มันก็จะทำให้มันแน่นเกินไป แล้วพอเป็นพุ่มหนามันก็จะไปบังไม้อื่นก็เลยมาตัดเรื่อยๆนะทุกปีทุกปี เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ใหม่ๆนี่จะสวยอย่างนี้แหละ แต่พอสูงใหญ่มันก็จะกลายเป็นพุ่มทึบเลย เป็นพุ่มทึบใหญ่ ถ้าคนต้องการร่มเงานี่ก็ได้เลยฮะเนี่ยใช้ได้เลย นี่แหละวาสนาก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภวาสนาตำแหน่งบารมี เวลาออกดอกเนี่ยกลิ่นจะหอมมากๆเลยนะ หอมในเวลาค่ำคืน ใครที่เลี้ยงวาสนาก็น่าจะเคยได้ดมกลิ่นกันนะ หอมกันสุดๆ วันนี้ก็พามา จิบกาแฟแล้วก็มาชมวาสนาที่ โดนตัดทอนกิ่งแล้วแตกยอดใหม่นี่สวยงามมากๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ